จ้ามื้อนี้เจ้ยพากินหมูกระทะ หมูกระทะ วันนี้มีวิธีการทำน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้มาฝากด้วยนะคะ ง่ายๆทำมาหลายใครๆก็ทำได้ค่ะ กินกับผักสด กิมจิบ่ได้เฮ็ดเองเด้อกิมจิซื้อมาค่ะ
วิธีการเฮ็ดง่ายๆเลยจ้าพี่น้องซื้อน้ำจิ้มมาค่ะน้ำจิ้มที่เราชอบกินนะคะเราก็จะมาเติมความแซ่บด้วยงาขาวคั่วเพิ่มความหอมค่ะผักชีหรือผักชีฝรั่งหรือว่าจะใส่ไปทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะเติมกระเทียมสับลงไปนะคะท่านใดกินเผ็ดก็เติมพริกสับลงไปค่ะบัดที่นี่ก็คนๆๆให้เข้ากันนี้แค่นี้เองจ้า
เป็นจังไดจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มแบบนี้เฮ็ดง่ายบ่คะ เจ้ยบอกแล้วว่าง่ายๆเจ้ยเป็นคนมักเฮ็ดอีหยังง่ายๆเป็นคนมักง่าย <laughs> ใครๆก็ทำได้ ตัวกินกับผักสดแซ่บ ผู้ใดมักกินเผ็ดกับเพิ่มบักพริกลงไปเนาะค่ะเนาะ หมูหนึ่งชิ้น 3 3 in 1 กรอบนอกฉ่ำในค่ะ สามตอน สามตอนเลยค่ะอ๋อ เลิศ อ๋อย่างเธอละหลายๆ แก้ปัญหาอันหมูฟงนะคะแก้ปัญหาหมูกระเด็น คลิปนี้และดูมีสาระที่จริงบ่มี อร่อยมากมาก หมู กิมจิ จ้ะ เข้ากันเข้ากัน หรือสิหาว่าบ่กินผักต้ม <laughs> ผักบุ้งจากสวนค่ะ เด็กขันห้องสื่อมาเด้อ หมู มักแบบไหนจ้ะพี่น้อง ชอบผักสดหรือว่าชอบผักลวกคะ ผักลวกรอก่อนนะ ว่ามันยังร้อนอยู่ค่ะ มันสิลวกลิ้น เอ้ย มันเห็นไหม ฮ้อนปะนี่ เดี๋ยวจะมันสวดวดเบิ่ง จุ่มลงไป โอ้ ขั้นนี่ ผักน้อยเกินไป กิมจิ หมูสามชั้น ผักสด ผักต้ม ว่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้ย แมงวันนี่ก็ได้เนาะ ชอบ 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 กับกิมจินี่เจ๊ว่ามันก็แซ่บเด้ มาส่งเกาหลอกเกาหลีไปบัดนี้ <laughs> จ้ะ ข้อดีของคนกินง่าย กินอิหยังก็แซ่บ <laughs> แต่ว่าก็เลือกอยู่ค่ะ เลือกอยู่ หัว เอา ผักสด กิมจิ ว่า กิมจิเจ้ยซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง โอ้ แซ่บโพด เอา สองตอนนี้จ่งไว้ให้จินตนาการต่อไป เวลามันหลายแล้ว <laughs> เบิ่งจบแล้วนี่ ดูจบถึงตอนนี้ไหมคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ <laughs>